เมื่อก่อนผมเป็นพนักงานออฟฟิศนะครับ ตื่นตีห้า ไปทำงานแต่เช้ากลับมาจากทำงานก็ค่ำ พอมาเป็นเกษตรกรตื่นตีสี่แทน หัวเราะแต่มีความสุขกว่านะ บางคนปลูกผักเพื่อขาย เขาปลูกเพื่อเข้าใจชีวิตผักงามไม่ใช่เพราะปุ๋ยดีอย่างเดียว แต่เพราะใจเย็นด้วย เจ้าของสวนตะโกนใส่ไก่ ไก่ อย่ากินผักพ่อสิลูก การทำเกษตรไม่ได้สวยหรู แต่ทุกปัญหาคือเรื่องขำได้ถ้าใจเรายังยิ้มได้ เมื่อก่อนผมคิดว่าความสุขอยู่ที่เงินตอนนี้รู้แล้วว่าอยู่ที่การตื่นเช้ามาได้ยินเสียงนก ได้กินข้าวกับลูกหลาน เศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้แปลว่า จน แต่คือการไม่เป็นหนี้ไม่เบียดเบียนและอยู่ได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาใครมากเกินไป ทุกครั้งที่ปลูกผัก เขาไม่ได้แค่ปลูกผัก เขากำลังปลูกใจให้เข้มแข็งปลูกความอดทน และปลูกฝันให้เติบโต ชีวิตก็เหมือนแปลงผัก ถ้าไม่ดูแลมัน ก็เหี่ยวแต่ถ้าเรารักมันจริงๆ ไม่ต้องพูดเยอะมันจะเบ่งบานให้เอง ขอบคุณดินที่สอนให้เรารู้ว่าทุกอย่างเติบโตได้ ถ้าใจเรายังไม่หยุดปลูก